สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึง freefloat นะครับคืออะไรสำคัญยังไงกับการลงทุนหุ้นนะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ คือผมเห็นเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ก็จะมีคำถามนี้เข้ามาก็ถามกับผมนะครับว่า freefloat เนี่ย มันคืออะไรแล้วก็มันสำคัญยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ บางคนก็จะมองข้ามเรื่อง freefloat ไป เยอะอยู่พอสมควรนะครับ แต่ถ้าใครที่ดูคลิปของผมมาตั้งแต่ตอนแรกๆนะครับ ตอนที่ผมพูดถึงหุ้นถึงอะไรพวกนี้ผมจะชอบพูดถึงอัตรา freefloat ค่อนข้างบ่อยมากๆเลยนะครับ ในตอนที่ผมจะพูดเกี่ยวกับหุ้นรายตัว ผมก็จะไปดูเกี่ยวกับผู้ถือหุ้นนะครับ ก่อนที่ผมจะพูดถึงผู้ถือหุ้นเนี่ย ผมก็จะพูดถึงอัตรา freefloat ให้ฟังตลอดนะครับ แต่ว่าหลังๆมาก็เริ่มไม่พูดแล้วนะครับ ด้วยความที่ คือพอพูดไปคลิปมันจะยาวนะครับ ในส่วนของอัตรา freefloat ก็เลยคิดว่าให้เพื่อนๆลองเข้าไปดูเองดีกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งหลังๆมาเพื่อนๆก็มีคำถามเข้ามาทำไมวันนี้ไม่มีอัตรา freefloat ทำไมในหุ้นตัวนี้ถึงไม่พูดถึงอัตรา freefloat เลยอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งก็ดีนะครับที่เพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ให้ความสำคัญกับเรื่องอัตรา freefloat นะครับ แล้วก็บางคนก็ยังไม่รู้ว่าเฮ้ยอัตรา freefloat คืออะไรนะครับอ่ะวันนี้คลิปนี้ก็เลยจะมาพูดถึงคำว่า freefloat นะครับคืออะไร โอเค เราไปดูกันนะครับว่า freefloat นั้นมีความหมายว่ายังไงนะครับ สำหรับความหมายของคำว่า freefloat นะครับหรือว่าอัตรา freefloat อะไรพวกนี้คือ freefloat เนี่ยความหมายของเขาเนี่ยสั้นมากๆเลยนะเขามีความหมายว่าการถือครองหุ้นของนักลงทุนรายย่อยนะครับหรือว่าการถือครองหุ้นของนักลงทุนทั่วไปนะของหุ้นตัวนั้นๆนะครับแค่นี้ครับจบแล้วนี่คือคำว่า freefloat นะครับซึ่งเราต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับหุ้นเนี่ยจะมีคนถืออยู่ประมาณ3ประเภทนะครับประเภทแรกก็คือนักลงทุนรายใหญ่ ประเภทที่2ก็คือนักลงทุนรายย่อยแล้วก็ประเภทสุดท้ายก็คือเจ้าของบริษัทนั้นๆนะครับแต่โดยปกติแล้วนะครับผู้ที่เป็นเจ้าของเนี่ยเขาก็จะถูกจัดอยู่ในนักลงทุนรายใหญ่นะด้วยความที่ว่าเขาจำเป็นที่จะต้องมีจำนวนหุ้นที่มากพอสมควรนะครับที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถเข้าไปบริหารบริษัทนั้นๆได้อย่างเบ็ดเสร็จนั่นเองทีนี้นะครับการซื้อขายหุ้นของนักลงทุนรายย่อยกับนักลงทุนที่เป็นเจ้าของก็จะมีความแตกต่างกัน คนที่เป็นเจ้าของเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะขายหุ้นแบบพร่ำเพรื่อได้ เขาไม่สามารถที่อยากจะขายหุ้นตอนนี้ขายได้เลยขายออกไปได้เลยอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งการที่เขาจะขายหุ้นในแต่ละครั้งหรือว่าการที่เขาจะซื้อหุ้นกลับมาในแต่ละครั้งเขาจะต้องมีการชี้แจงไปยังตลาดหลักทรัพย์ก่อนนะครับว่าเขาจะมีการขายหุ้นวันนี้นะกี่หุ้นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรก็ว่ากันไป ส่วนนักลงทุนรายย่อยอย่างพวกเรานะครับ อยากจะซื้อวันนี้ก็ซื้อได้เลย อยากจะซื้อตอนไหนก็ซื้อได้นะครับ ขอให้ตลาดหุ้นนั้นเปิดก็พอ หรือว่าอยากจะขายหุ้นออกไปเลย ก็สามารถที่จะขายได้ทันทีนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปชี้แจงกับตลาดหลักทรัพย์นะ ว่าเราจะมีการซื้อหุ้นหรือว่าเราจะมีการขายหุ้น ดังนั้นนะครับ มันก็เลยโยงมาที่อัตรา freefloat นะครับ ถ้าเกิดว่าอัตรา freefloat มันน้อย แสดงว่าการซื้อขายหุ้นในกระดานปกตินะมันก็จะมีในปริมาณที่ค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอัตรา freefloat เยอะเนี่ยแน่นอนครับว่าในตลาดหุ้นเนี่ยเขาก็จะมีการซื้อขายหุ้นกันค่อนข้างเยอะนะครับ ด้วยความที่นักลงทุนรายย่อยเนี่ยเราสามารถที่จะขายหุ้นได้ตลอดเวลา อยากจะซื้อหุ้นก็ซื้อได้ตลอดเวลานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนรายใหญ่ที่เป็นเจ้าของอะไรเงี้ยเขาไม่สามารถที่จะมาซื้อขายหุ้นได้แบบพร่ำเพรื่อแบบพวกเราอะนะครับ มันก็เลยทำให้สภาพคล่องของหุ้นแต่ละตัวนะครับก็ขึ้นอยู่กับอัตรา freefloat ของหุ้นตัวนั้นๆด้วย ถ้าอัตรา freefloat อยู่ในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะนะครับ หุ้นตัวนั้นก็จะมีสภาพคล่องที่เยอะ แต่ถ้าเกิดว่ามีอัตรา freefloat ที่น้อยนะครับ ก็จะทำให้สภาพคล่องของหุ้นตัวนั้นๆน้อยด้วยนั่นเองสำหรับสาเหตุที่ทำให้อัตรา freefloat ของหุ้นแต่ละตัวมันมีไม่เท่ากันนะครับ บางหุ้นก็มีอัตรา freefloat สูง บางหุ้นก็มีอัตรา freefloat ต่ำนะครับ มันก็จะมีอยู่หลายๆสาเหตุ ซึ่งเหตุผลหนึ่งก็น่าจะมาจากการที่ตัวผู้บริหารหรือว่าตัวเจ้าของบริษัทนั้นๆ อาจจะเล็งเห็นถึงศักยภาพของตัวบริษัทของเขาเองนะครับ มันก็เลยออกมาในรูปแบบของ freefloat นะ ถ้าเกิดว่าบริษัทมีอนาคตที่ดีนะครับ freefloat มันก็อาจจะต่ำ เพราะว่าคนที่เป็นผู้บริหารหรือว่าเจ้าของเองนะครับ ก็ต้องการที่อยากจะเข้าไปควบคุมบริษัทได้อย่างเต็มที่ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ถ้าเกิดว่ากิจการนั้นมันมีอนาคตที่ดีนะ เขาก็ต้องการที่อยากจะเก็บผลตอบแทนได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ มันก็เลยออกมาในรูปแบบของ freefloat ที่ต่ำนั่นเอง ส่วนถ้าเกิดว่า freefloat มีปริมาณที่กลางๆไปจนถึงสูงนะครับ มันก็แสดงให้เห็นว่าผู้บริหารเองนะครับ อาจจะเล็งเห็นถึงว่าตัวบริษัทหรือว่าตัวกิจการที่เขาเป็นเจ้าของอยู่นั้น อาจจะเริ่มถึงจุดที่อาจจะอิ่มตัว หรืออาจจะเป็นช่วงที่กิจการที่ตัวเนี้ยเขาอาจจะเริ่มไม่น่าสนใจแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ เขาก็เลยมีการปรับสัดส่วนในการถือครองหุ้นลดลงนะครับ มันก็เลยทำให้อัตรา freefloat นั้นเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเอง อันนี้ก็คือ1ปัจจัยเท่านั้นนะครับ ซึ่งจริงๆมันก็มีหลายๆปัจจัยนะ อย่างเช่นการที่เขาไปร่วมทุนกับบริษัทอื่นๆนะครับ เขาจำเป็นที่จะต้องถ่ายโอนสัดส่วนการถือครองหุ้นของเขาเนี่ยไปให้กับอีกบริษัทอื่นด้วยนะครับ มันก็เลยอาจจะทำให้อัตรา freefloat เนี่ยมันอาจจะลดลงหรือเพิ่มขึ้นได้นะครับ ตามที่กล่าวมานั่นเองนะคำถามครับ ระหว่างหุ้นที่มี freefloat ต่ำกับหุ้นที่มี freefloat สูง หุ้นแบบไหนน่าสนใจกว่ากันคำตอบนะครับสำหรับผมเองนะผมมองว่าไม่ว่าจะเป็นหุ้นที่มี freefloat ต่ำหรือว่าหุ้นที่มี freefloat สูงนะครับก็มีความน่าสนใจนะแต่ว่ามันเป็นความน่าสนใจที่แตกต่างกันออกไปนะครับอย่างเช่นหุ้นที่มี freefloat สูงนะครับก็จะแสดงให้เราเห็นว่าหุ้นตัวนี้มีสภาพคล่องที่ดีนะครับซึ่งการที่สภาพคล่องของหุ้นมันดีนะครับมันก็จะทำให้เรามั่นใจได้ว่าเราสามารถที่จะขายหุ้นตัวนั้นๆออกไปได้นะครับเพราะฉะนั้นหุ้นที่มี freefloat สูงๆแบบนี้นะครับก็เลยอาจจะเหมาะกับการลงทุนในระยะสั้นเพราะเราสามารถที่จะเข้าไปซื้อขายได้นะครับเพราะว่ามันมีสภาพคล่องที่สูงนั่นเองนะส่วนหุ้นที่มีอัตรา freefloat ต่ำนะครับมันก็อาจจะไม่เหมาะกับการถือลงทุนในระยะสั้นนะมันก็อาจจะเหมาะกับการที่เราจะไปถือลงทุนในระยะยาวนะครับถ้าเราเคยดูใน YouTube หรือว่าดูในช่องต่างๆนะที่มีเซียนหุ้นต่างๆมาเล่าให้ฟังนะครับถึงความสำเร็จของเขาหุ้นส่วนใหญ่ที่เขามาเล่าให้ฟังนะครับที่เขาถือยาวๆกันนะครับลองไปหาดูได้นะส่วนใหญ่คนที่ประสบความสำเร็จกับการถือหุ้นในระยะยาวนะครับที่ผมเข้าไปดูนะเขาก็จะพูดถึงหุ้นที่มีอัตรา freefloat ค่อนข้างต่ำนะครับแต่ว่าตัวบริษัทนั้นมีศักยภาพในการทำกำไรที่ค่อนข้างสูงนะมีงบการเงินที่ดีนะครับมีอนาคตที่ดีนะเกี่ยวกับหุ้นตัวนั้นๆเขาถือหุ้นตัวนั้นๆไว้นะครับพอถึงช่วงเวลาหนึ่งนะราคามันจะค่อนข้างที่จะขึ้นมาได้สูงนะครับเพราะว่าอัตรา freefloat มันต่ำคนที่เป็นเจ้าของก็สามารถที่จะกำหนดราคาขึ้นได้นะครับซึ่งมันก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างนานนะครับแต่เมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นสำหรับผมเองนะครับผมมองว่ามันก็คุ้มนะและอีกอย่างนะครับในขณะที่เราถือหุ้นพวกนี้อยู่นะครับเราก็จะมีโอกาสได้รับปันผลทุกๆปีเนื่องจากว่าบริษัทเหล่านี้ก็จะต้องมีการทำกำไรได้ทุกๆปีอยู่แล้วเพราะว่างบการเงินของเขามันดีอยู่แล้วนะครับเราก็แค่ถือหุ้นกลุ่มเหล่านี้ไว้นะครับเราก็จะมีโอกาสได้รับปันผลทุกๆปีแล้วและพอถึงวันหนึ่งนะครับหุ้นกลุ่มเหล่านี้ก็จะมีการปรับตัวของราคาที่ทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จกับหุ้นกลุ่มเหล่านี้ได้นั่นเองนะครับสำหรับคนที่ชอบถือหุ้นในระยะยาวนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคำว่า freefloat นะใครชอบแบบไหนก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำเพิ่มเติมนะก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆท่านไหนก็ตามนะครับที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ